Insidious อีกสักอันด้วย แถมเข้าไป
เฮ้ยคนจริงต้องเลื่อยโนวัน
ใช่
ลากลงห้องวีแล้วยืนเฉยๆอ่ะขี้เกียจเล่นกูเหนื่อย
เภสัช
เรานี่แบบ จับได้ตัวหนึ่งคือยืนจูบปากเลยอะ
เฮ้ยไม่มีคนไม่มีคน ไม่มีคนไม่มีก็เฮียกูเห็นสองตี้มีสองตี้นะ น่าจะสนามมวย
วันคิววันดาวอ่ะ เฮ้ยพี่มันยิงผม
น่าจะสนามมวย
มันยิงผมพี่ไม่ข้างหน้าผมเนี่ยมันอยู่ คาสิโนคาสิโนตีหนึ่ง
สนามมวยเชื่อกู
ไปคาสิโนดิพี่ไปฟาร์มคาสิโนเลยคาสิโนน่าจะว่าง
วางห้องนี่เฮีย ไปแล้ว
ก็มาดิครับจังหวะนี้บอกเลย ชีวิตกูติด M16 มากเลยพี่ตอนนี้ ลงที่อะไรก็ได้ M16 สวยไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยคนข้างกู
ถ้ามันวางความคูณ4ผมจะไม่ว่าอะไรจะคำเลยพี่ฆ่าอย่างไรกันมีเสียงเท้าพี่เสียงเท้าเหยียบพื้น ปืนสั้นพี่ปืนสั้น
ดาว
สวยพี่ พี่ผมมี flare gun ผมยิงเลยได้ไหม
มีคนลาดกูมีคนลาดกู มีคนลาดกูอ่ะ
แป๊บขอหาปืนกันพี่รู้สึกไม่มีปืนสู้เขา สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ พี่ผมมีปืนแดงอ่ะ เราจะโชว์เถื่อนนะพี่
ต้องยิงแล้วอ่ะต้องยิงแล้วอ่ะ
ขึ้นมายืนบนตึกเลย ทำไมเราดูแข็งๆอย่างวะพี่
บอทบอท
อืมใช่เหรอ พี่มีคนที่ข้างๆผมเลยพี่
บอทบอท
พี่ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นพี่ช่วยผมด้วย พี่ช่วยผมด้วย
บอท
พี่ช่วยผม
บอท บอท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 
พี่ฮัลโหลพี่ช่วยผมสิ พี่มีอีกตัว
ระเบิดมา บอทบอท
แตกหมดพี่
หมดก็เฮียแล้ว
ไม่ของผมตีผมอะตีที่อยู่ผมแตกหมด
บอทบอทบอท
ที่ stream ใน YouTube delay มากเลยอะ
เดี๋ยว
ที่เราตั้งดีเลยไว้ต่ำสุด
มึงรู้ตังมัน แม่งรู้ stream ช่องอื่นกูด้วยเหรอ หมดแล้วบอทบอททั้งนั้นน่ะ ใครจะเป็นคน
เลือดมึงหายไปไหนพี่ เลือดมึงหายไปไหนเมื่อกี้กูเห็น
บอททั้งนั้นน่ะ ใครจะไม่เป็นคนไม่มี
กูจุกอ้อมบ้าน
บอททั้งนั้นน่ะ
ผมนี่จุกอ้อมบ้านเลยพี่
บอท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 
อ๋อเห็นแล้วพี่เห็นแล้วผมเห็นมาแล้วผมเห็นแล้ว
บอทบอทบอท
อยู่บนบ้านชั้นสอง ไม่โดนหรอพี่
บอทบอท
ไม่มีตะโขบไกลยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าบ้านกูไม่ได้
พี่ตามผมมาพี่
บอท
พี่เราดู skill play การฆ่าของผม
อ่ะกูยืนดูอะ
มันไม่เห็นผมหรอกพี่ มันไม่เห็นผมพี่ มันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผม ไม่เห็นก็เฮียแล้วพี่ พี่
น็อกหนึ่ง
ไม่เห็นก็เฮียแล้วพี่ ผมจะชาร์จมันนะพี่
โอ้ยสัตว์พ่องตายเหอะ ใจกล้า
เจ็บไหมละมึงพี่
เจ็บปั่นยาอยู่
มันอยู่ตรงไหน
ที่อื่นคนละตี้กัน กูไม่ไหวกูไม่ไหวดูเลือดกูด้วยถ้าหงอดกูไหว
บอดพี่
โอ้ยสัตว์เจ็บนะเนี่ยเมื่อกี้เกือบแตก
เจ็บดิกูดูเลือดมึงอยู่พี่ พี่มันคานอยู่ใกล้มีคนมีเสียงคานใกล้ๆผมพี่
ฆ่ามัน
ไม่แต่ผมไม่เห็นมันพี่
น็อกน็อกน็อก
เฮ้ย smoke
น็อกแล้วตาย
smoke ข้างหน้าคืออะไรวะ smoke ข้างหน้าคืออะไรวะพี่ smoke ถนนอะพี่เห็นปะ
บอทบอท
อุ้ยพี่มันยิงผมมันเห็นผม อ๋อเห็นมาแล้วพี่ผมเห็นมาแล้วผมเห็นมาแล้ว ผมเห็นมาแล้วพี่ มันโดนเก็บไปจากตีในสนามมวยพี่
ชั้นไหนวะ
สนามมวยชั้นบนสุด
บนสุดเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันส่องไอ้ตรงที่มันเป็นตะข่ายออกมายิงอะ VSS ป่ะพี่ เอาไงพี่เราจะเข้าชาร์จสนามมวยไหม
ประเด็นกูอยากรู้ว่ากี่ตัวมึงยินเสียงเหมือนตัวเดียวมึงคิดว่าไง
ได้ยินเสียงตัวเดียว VSS ตัวเดียวผมได้ยินเสียง VSS ตัวเดียว ถ้าเกิดมีคนอื่นมันไอ้นี่ไปละไอ้ M4 คา เดี๋ยวนะขอจบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเข้ามาเก็บคามาเขาก่อนมีคาตรงนี้ ไม่มีกระสุนเขียวนะพี่
กูเก็บมาแล้ว
ไม่ผมบอกไว้ผมไม่มีกระสุนเขียวนะกระสุนเขียวผมไม่เยอะ งัดได้อยู่ตีเนี้ยงัดได้แต่จบตีเนี้ยผมต้องหากระสุนเขียวเพิ่ม
เห็นละ ตายเลย
โอเคแสดงว่าหมดจริง มันมีอะไรบ้างพี่
มีคูณสามให้
มันคงไม่มี
มีคูณสามให้
โอเคสวยพี่
ที่ศพอะที่ศพคูณสาม
หนูฟังเสียงใน Discord แล้วดู YouTube อะดู delay หลายเกือบนาทีอยู่อะ
ไม่ถึง เดี๋ยวนะ
ถ้าเกิดเกือบนาทีคือนานจริงนะพี่
หนึ่ง
พี่ลองดูเนี่ย
สามวิ
ใช่เหรอ
เออ
กระสุนเขียวไม่พอพี่พี่มีกระสุนเขียวแบ่งผมได้ปะ
ได้เอาไปครึ่งหนึ่งกูมีใช้ AK ได้
ผมไม่ มีอะผมมี24นัดอะ
ทิ้งให้ละ
โอเคสวยพี่ไอ้ขอชิคแพ็คเดี๋ยวลงไปเก็บค้างล่าง
ไม่ถ้ากูเจอ M24 กูจะไม่ให้มึงหรอกกูอยากได้ M24 มากๆตอนเนี้ยโคตรอยากได้
พี่ผมบอกเลย ผมจะไม่เอาคาแล้วพี่ผมลืมไปพี่
ลืมอะไร
ผมมี AW นะผมรู้สึกว่าอย่างนั้น ผมรู้สึกว่าอย่างนั้นพี่
ห้องไอ้เหี้ยกูแอบไหนดีวะแป๊บนึง เฮ้ยสกาเหรอ ไหนสกาเมื่อกี้เจอแป๊บ
สกาผมทิ้ง
สกาอยู่ไหนอ๋อเจอแล้ว
ผมเก็บ M4 ไม่สกาอยู่ตรงนั้นผมทิ้งเก็บ M4 ไง
กูจะรีปืนเฉยๆเอากระสุน แอบ เนียนมากเนียนมากเนียนมากๆ
ลงมา ต้องได้ AW นะลูกนะ ลูกรักของพ่อ พี่ทำอะไร
ไม่มี ไม่มีไม่ได้จะฆาตกรรมใครจริงๆ
พี่ บอกผมมาพี่ทำอะไร
ไม่มีไม่ได้ทำไร้สาระ
ทำไมเขามีบินช้าจังวะ ผมค่อนข้างเชื่อว่าหมดแล้วนะไอ้ของไอ้เนี้ย <coughs> น่าจะหมดทุกตัวละ เนี่ยมึงก็บอกว่าอยากจะหลบ ดูมึงปาสโมกอย่างนี้สิพี่ใครจะไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน พี่มึงคิดอะไรอยู่
เฮ้ย เสียงตีนเสียงตีน
เฮ้ย airdrop ซ้าย airdrop ซ้ายพี่
เสียงตีนเดี๋ยว
เดี๋ยวดูให้อยู่หาอยู่พี่ airdrop ของจริงตกนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
airdrop
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงตีน
ตกทางนี้
ตายเลย
เดี๋ยวผมเห็นตัวป่าวะ
มีคุณแปดให้มีคุณแปดให้
สวยพี่ แต่ตอนเนี้ยขอ AW ผมก่อน
เป็นกอซ่ากูขอนะไม่กอซ่าสักอาร์คกูมี AK กับสกาได้ทั้งคู่เลย
ครับโอเคตามนั้น
MK ไม่เอา
M249
เอ้ยอักกูเอาอักกูเอาเปลี่ยนแทนนี่ปึ๊บ
AW ของผม
อ่ะคุณแปดอยู่นี่ทิ้งให้แล้วคุณแปดทิ้งให้แล้วคุณแปดทิ้งให้แล้ว
ที่ไม่เก็บ โอเคพี่สวย
ข้างๆกล่องคุณแปดเก็บกระบอดไม่แกไป
สวยพี่
หาที่โอหลบกัน
รอบนี้เราแชมป์นะพี่เชื่อผม พี่ airdrop จริงตกซ้ายมือนะนั่นไงควันแดงอะพี่ทิศประมาณ 10 15ใกล้ๆเลยไม่ไกล
หืม อ๋อเห็นละ
airdrop เรา
ไป
airdrop ของเราพี่
เฮ้ยเป็น AW มึงเก็บสองกระบอกเลย
airdrop ของ เย็ดเคพี่ไปเอาจริงเหรอ
เดี๋ยวเลสเราจะมีใครมาตายเพราะเลสโซนไม่มีเนาะ
ไม่มีพี่ใครไปตาย red zone อ่อนแอเกินไปแล้ว เฮ้ยพี่เอากระสุนดำไหม
ฮะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
บอท
บอดพ่อมึงพี่นั่นคา จากไหนวะไม่ชัวร์พี่ไม่เห็น
ไม่เห็น
โอ๊ยแต่กูโดนแล้วพี่ไม่เห็นแต่โดนพี่
รถมา
เดี๋ยวพี่ผมไม่พร้อมสู้ ผมไม่พร้อมสู้พี่
น็อก
มีกี่ตัววะ
สองตัว ตัวเดียวเหรอ
น่าตัวเดียว แม็กเคสไนสวยอ่ะมันน่าจะเก็บไอเนี่ยจะเก็บ airdrop มา แต่ตัวคาในไอเนี่ยผมยังไม่เห็นมันพี่ประเด็นอะอยากหามันนะถ้าเกิดเห็นมันก็ตายอะผมไม่เห็นมัน มันน่าจะเป็นมันน่าจะกำลังไปเก็บ airdrop หรือมันเพิ่งมาจะเก็บ airdrop วะพี่คิดว่าไง พี่คิดว่าพี่ไม่คิดจะรอผมเลย
airdrop กู
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปฆ่าไอ้ตี้ที่มันเก็บ airdrop ก่อนไอ้ที่มันยิงผมก่อน สักครู่
เฮ้ย ยังไม่เก็บเลย airdrop อ่ะ
มีอะไรพี่
จริงๆมันมี UMP
เฮ้ยพี่มันเห็นผมแต่ผมไม่เห็นมันพี่ สนามมวยปะวะ พี่มีคนขับรถมาหาผมอ๋อพี่เหรอแต่มันยิงผมฟิวๆเลยอะพี่ผมไม่เห็นมันยิง
กู คุณแปดมองดี
คุณแต่ก็ยังไม่เห็นพี่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนทิศทางปืนไม่รู้มันอยู่ไหน
ตึกใจเย็นปะ
ไม่ทิศมันไม่ใช่ตรงนั้น ผมคิดว่าไม่ใช่ใจเย็น ที่ชัวร์ๆคือไม่ใช่ใจเย็น
หนามมวยเหรอ
เปอร์เซ็นต์หนามวยสูง แต่มันยิงผมเฉี่ยวผมฟิวๆเลย แล้วมันไกลมากด้วยพี่ เพราะเสียงปืนค่อนข้างเบา
ภูเขาเหรอวะ
เสียงมันกระหล่อมมากพี่
มีวิธีอยากรู้ใช่ไหม ไป
ใช่พี่
อยากรู้ต้องไป
โอเคงั้นตามนั้นเลยพี่ผมตามพี่อยู่แล้ว
โอ้ยมึงเห็นไหมนะกูยังไม่เห็นเลยไหนวะ
ผมก็ไม่เห็นอักดีกว่าวะอักดีกว่าวะ
โอ้มีอักด้วยเหรอ
เอ้าพี่ไม่รู้อ่ะเอาพี่มาเอาอักไหมล่ะ
ไม่รู้ ไม่เอากูมีแล้วกระบอกหนึ่งใช้ไปดิ เดี๋ยวโอเค ตรงนี้แล้ว
ซัดมันพี่ มันคงไม่แม่นพอยิงผมตกรถภายในนัดเดียวเหมือนเกมมันหรอก
จริงเปล่า จอดนิ่งๆให้
ไม่รู้
มันยิงไหม
จอดทำเหี้ยอะไรล่ะพี่ตึกแดงป่ะพี่ ไม่ชัวร์
เข้าไปวิ่งตรงนี้เลยไปลุย
มึงอยู่ไหน บอกกูมาสิ
กูไม่เห็น
อยู่ไหน
เฮ้ยเจอแล้ว เข้าตึกแดงไปโดนไป2 เม็ด
ตึกแดงซ้ายนี่ตึกแดง
ใช่ตึกแดงใกล้สุดเลยอันใกล้สุด
แรกใช่ไหม โอเคแดงใกล้ ชั้นหนึ่งเลยใช่ปะ
ไม่มันวิ่งเข้ามา ไปข้างบนแล้ว
เฮ้ยข้างล่างพี่ข้างล่างมีตัวหนึ่งมีเสียงเหยียบพื้น
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ได้ไหมพี่
อยู่ข้างบนแล้ว ลงล่างอีกแล้วลงล่างอีกแล้ว
ชั้นบนสุดเลยเหรอ
ตาย
แตกเลยใช่ไหม
มีอีกเปล่าไม่รู้นะ
มันแตกเลยหรือเปล่า
แตกแตกแตก
อ้าวพี่อยู่ชั้นล่างผมเหรอผมนึกว่าพี่อยู่ชั้นบน
เออกูมันจุกกับมันอยู่
ก็วิ่งข้างบนสุดเลย ศพมันอยู่ไหนอ่ะ
ตบมีคา
มันมีอยู่แล้วล่ะพี่ยิงดังแป๊ะขนาดนั้น ยิงผมดังซิมเลยพี่ มีอย่างอื่นอีกไหม
กูใช้คาแล้ว
โอเคแม็กเก
เอเคเป็นคาเออ
คอมเพน พี่เอาอะไรพี่ต้องการอะไรไหม
ไม่เอาอ่ะ first aid กูเยอะอ่ะกูทิ้งไปสัก4 อันแล้วกันนะเหลือ6พอเยอะไป
โอเคตามนั้นพี่
เก็บระเบิด
ชุนเขียว
เนี่ยเยอะแยะเลยมาเก็บดิ
ขอชุนเขียวสัก100แล้วกัน
โอเค ไป
อ่ะกระสุนเขียวผม400แล้วพี่ อ่ะขอมาเลยแล้วกัน first aid 4 อัน
กู 500กู500อ่ะ รถเราอยู่ไหนวะ
รถเราอยู่ตรงนู้นพี่
ลืม คันนี้ก็ได้มั้ง
มันควันแล้วพี่
ก็คันนี้ไม่ใช่ของเรานี่หว่า
ไม่ใช่คันนี้มันควันแล้วมันขับไม่ได้ ของเราจอดชนกับไอเนี่ยไอกระบะสีฟ้าๆพี่ นี่ไง แหมจอดสวยพี่มีหมอกสามได้อย่างไรนี่
มันถามเรื่องเกาะกูจะแตกแล้วเนี่ยเกาะ3เหลือ59
ไม่ต่างจากของผมเท่าไหร่ <laughs> ที่จริงอะพี่
ไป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 นี่กันไปพาราไดซ์กัน
ผมใส่กอสองได้ประเด็น พาไดพี่ลงพาไดสวยพี่สวย
โอเคสบาย
ไม่แล้ววงนี้แล้วพี่
เผากิจว่ะ
วงเดิมเลยพี่วงเมื่อคืนเลย
นี่ได้แชมป์ใช่ปะ
อ่าวงที่เราแชมป์อะ รอบนี้ผมน่าจะแพ้พี่ผมค่ายไม่ได้เลย
มึงไปหาคอมเล่นกับกูไป เดี๋ยวจะฆ่าได้เองอ่ะ
ไม่ ไม่จำเป็นพี่ ผมชอบเล่นในมือถือมากกว่า มันเป็นความชอบส่วนตัว
เหมือนไอ้ดีอ่ะ กูเล่นเนี่ยกูพี่กูได้เล่นทั้งมือถือทั้งคอมแล้ว กูดิฟโฉดิฟโฉเปล่าหรอกมันซุปมันดิฟ
ในคอมผมก็เล่นได้แหละแต่คือผม คิดว่าผมชอบเล่นในมือถือมากกว่ามันรู้สึกว่ายังไงล่ะ มันนิ้วกว่า
อ๋อเวลาแย่แล้วมันใช่ไหม
พี่มีผู้หญิงในห้องพี่จะเล่นมุกแบบนี้ไม่ได้พี่ต้องเล่นอย่างอื่นก่อนแล้วพี่ค่อยๆปูเข้า เนี่ยมันเพิ่งบ่ายสามเองพี่เด็กเพิ่งเลิกเรียนไม่เอา เราจะมาเว18บวกแต่เช้าอย่างนี้ไม่ได้พี่
เราต้องไปเอาเกาะอันใหม่ไว้ที่ฮาวกิจนี่ว่ะ
ใช่พี่แน่นอนพี่ เราต้องบุกยึดคาวกิจพี่ พี่จะแตกแล้วพี่ พี่โดนอะไรมาพี่
โดนยิง
มีคนยิงพี่
ใช่กูจะแตกแล้ว
ไม่ใช่เขาโดนรถเขาชนรถเขาล้มรถเขาชน
กูจะแตกแล้วอ่ะ
พี่ทำไมรถควันขึ้น
กูจะแตกใช่
พี่ใครยิงพี่ ใครทำพี่ผม
มีคนยิงกูอ่ะจากระยะไกลมากๆ
ใครทำพี่ ไม่นะ
มัน จะแก้แค้นให้กู มีคนไหมพันยาแป๊บ
เดี๋ยวผมจะเข้าชาร์จบ้านทั้งหมดแทนพี่เอง
อ๋อโอเค
แต่ผมต้องเก็บเกาะหนึ่งก่อน
เกาะสามเหลือ90% ไอ้เหี้ย
ต้องเก็บเกาะหนึ่งก่อน
ไม่มีคนฟรีฟาร์มเชื่อกู จะปักแตก
ไม่มีคนพี่มีคนปืนกระสุนหายกระสุนหายเหลือแต่ปืน แล้วก็ประตูบ้านเปิด ยังไงผมก็ว่ามีคน จากความคิดอันชาญฉลาดของผม จาก skill player ในการเล่น200 IQ ของผมผมคิดว่า มันมีคนพี่ พี่ผมวิ่งไป trail runner เลยพี่เก็บจังหวะเนี้ย ผมจะขึ้นตึกที่พี่อยู่อ่ะแล้วผมจะ ใช้ sniper ฆ่าจากตรงนั้น
เฮ้ยเกาะสองเต็ม
ยังไงพี่ ความคิดผมดีไหม
เฮ้ยกูมีเกาะสามให้เอาปะ
ก่อสามกี่เปอร์เซ็นต์พี่
98
สภาพดี สภาพน่ารัก
98 98กูเก็บเกาะสองแล้ว
98นี่หมายถึงความคงทนหรือสภาพของมัน
ความทนนี่แหละ98
ไอ้เหี้ยอะไรมันพี่อะไรพี่เบาก่อนหนึ่งยิงก่อนหนึ่งยัง200เลยนะพี่ นี่ไงก่อสองเต็มผมข้างบนก็มีอย่าโถไปเล่นไป
เปิดจุดหน่อยเปิดจุดหน่อยเดี๋ยวไม่รู้ไม่มีคนอยู่
เฮ้ย พี่มึงรู้ไหมพี่กูยืนอยู่บนดาดฟ้าแล้วพี่เปิดจุดอย่างนี้ ผมโดนนัดเดียวผมนอนเลยนะพี่จังหวะนี้
กูชุบได้เชื่อกูมันแค่คันลงมาหากูชุบได้
มันคลานลงไม่ได้พี่มันจะติดข้อบันได
สวัสดีเซนทมอนครับ
พี่ว่าวันนี้มันชุบไม่ได้พี่มันจะติดข้อบันได
สวัสดีเก่งครับ
ช่องพี่มีเก่งหลายพางดูเลยเหรอ ไปฝั่งนู้นพี่เราต้องไปแล้วพี่เราต้องเคลื่อนพี่
โอ้อะไรวะเห็นเธอมากับเขาน้ำตาเฮ้ย
อุ้ยอะไรพี่
จุดเลยปะ
เดี๋ยวเอารถเหรอ เฮ้ย อะไรวะ
กูเนียนกินยาก่อนเนียนมาก
กูเนียน
จุดกูเนียนมากสีส้ม
มาหน่อยเหงา
ได้
เอ็ดวีนั่นหัวใครสักนัดเลย
เฮ้ย airdrop เรา บินไงวะอุ้ยบินทางเราด้วยเป๊ะเลย ต้อง drop แล้วว่ะจริงๆ
น่าจะดับขอบวง ต้องดับตรงนี้แล้ว
drop แล้วว่ะ ขอบเขานู้นเลย
โอเคพี่ไป เดี๋ยว มันเห็นอะไรสักอย่าง
อะไรอะบอทปะ
บอทขี่ buggy ไปจอดตรงนี้พี่
บอท
บอทขี่ buggy ไปจอดตรงนั้น
อ่ะฮะ
ยังไงคน บอทสองตัวพี่บอทสองตัว บอทสองตัวพี่วิ่งมันวิ่งขึ้นไปตรง มันหายเข้าไปในถ้ำพี่ พี่มันหายไป พี่ซ้อนผมไว้นะพี่
ระดับกู
ไม่เดี๋ยวพี่มันมีคนอยู่ตรงนี้พี่ ตรงนี้
ครับไป กูรอก็ได้
พี่ซ้อนผม พี่อยู่ข้างหลังผมใช่ไหมพี่ซ้อนผมเลย
ไม่กูอยู่ที่อื่น
พี่อยู่ไหน พี่มึงไปตอนไหนเนี่ย
อุ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยมีคนยิงกู
มึงเพิ่งรู้เหรอพี่ มันหายเข้าไปในหินนะพี่สองตัวเลย อีกตัวหนึ่งกำลังวิ่งเข้าหลังหินหลังถ้ำพี่ อีกตัวหนึ่งอยู่หลังถ้ำพี่
กูไม่เห็นเลย
วิ่งเข้าหลังเขาตัวหนึ่งพี่
คุณตรงไหน
พี่ยิงผมไปอย่างนี้
กูรออยู่
พี่ผมเห็นทุกตัวเลย
กูรอให้อยู่
พี่ผมเห็นทุกตัวเลยแต่ผม พี
กูรอ่ให้อยู่ กูรอให้อยู่กูรอให้อยู่ รออยู่รอให้อยู่รออยู่รออยู่
เห็นแล้วพี่อีกหนึ่งตัว ตรงนั้น
รออยู่รอให้อยู่
ไอ้ตัวมันแตกว่ะ พี่ล่ออะไร
ยิงรออยู่
พี่ยิงใครหรอ
ยิงล่อยิงล่อ
งั้นผมจะข้ามถนนไปที่บ้านนะพี่
ไม่มีคนเชื่อกูกูเกือบแตกเมื่อกี้
พี่ในบ้านไม่มีคน พี่มันยิงผมไม่นะพี่ พี่ช่วยผมสิ พี่
อะเฮือไม่
พี่มันยิงผมดังซิม
ไม
มันยิงผม่ดังซิมเลยพี่ พี่
คิดถึงซาเกเรตว่ะพูดอย่างนี้เลยเฮีย
พี่เดี๋ยว พี่มันยิงผม
กูรออยู่
ไม่ไม่ไม่
รออยู่รออยู่รออยู่
ไม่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 พี่ อ๋อผมเห็นมันแล้วพี่สองตัวเลย อุ้ยพี่มันแรงกว่าผม พี่มันแรงกว่า พี่ผมจะเข้าหลังต้นไม้
กูสมกกูไม่มีแตกด้วย
พี่มัน ปิ๊บปั๊บปั๊บ พี่มันแรงกว่า พี่มัน VAW มันโกงพี่ โอ้ยพี่ พี่ทำไมมันแรงอย่างนี้ มันอยู่บนเขาสองตัวเลยพี่ พี่ยิงอะไร พี่มันโค้งยิงด้วยพี่เห็นไหม
อ้าว แต่เพราะอะไรอ่ะ
ไอตัวบนเขาไงตัวบนเขาที่ผมบอกอะ
อ้าวไอสัตว์
นั่นไงไอตัวนี้แหละนี่ไงบนเขาเนี้ยนี่ไง
ไอ้เหี้ย
เห็นยัง
ไม่เห็น
นั่นแหละ นั่นแหละตัวบนเขาที่ผมบอกพี่ตั้งแต่แรกอะ
ไม่
มันอยู่นั่นแหละ
กูเก็บแล้วงี้ไม่ได้กูยังไม่พร้อมสติยังไม่มา สติกูยังไม่มา
กูยังไม่พร้อม กูยังไม่พร้อม
สติ